ตอนนี้พวกเราถึง South Padre Island รัฐ Texas แล้วนะคะ กำลังวนดูในเมืองนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ South Padre Island เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของรัฐ Texas นะคะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของรัฐ Texas ติดกับฝั่งอ่าวเม็กซิโกนะคะ ที่นี่จะเหมือนคล้ายๆกับ Outer Banks ที่ North Carolina ที่พวกเราอยู่นะคะ เหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆทะเลนะ หลายๆอย่างเหมือนกันเลยนะคะที่นี่เราถึงที่เราจะพักแล้วนะคะโอ้
All right, you help me find the spot?
Yes, I will. What What is it? one twenty-three?
Yeah.
Okay. That's it. ที่นี่ full hook up นะคะทุกคน ก็มีน้ำไฟฟ้าแล้วก็ท่อต่อท่อระบายน้ำของเสียนะคะ สามอย่าง นี่นะคะให้ดูนิดนึง อันนี้ที่ต่อไฟนะคะของพวกเรา สามสิบ แอมป์นะคะ อันนี้คือท่อต่อระบายน้ำของเสียนะคะ ของหนักของเบานะคะ แล้วก็อันนี้น้ำที่จะต่อเข้า อาร์ วี เรานะ ตรงนี้นะคะ สวัสดีตอนเช้าอันสดใสที่ Isla Blanca Park ที่ South Padre Island รัฐ Texas นะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน เราจะพักกันที่นี่ประมาณ สองสาม คืนนะคะ ก่อนที่เราจะไป boondocker แถวแถว beach นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แต่ที่นี่เป็น park ของ County Park นะ คนเยอะมากค่ะ ให้ดูนิดนึง Yes baby you ready?
Waiting on you.
เดี๋ยวเราจะไปปั่นดูแถวๆนี้นะคะ ไปค่ะ คุณร็อกกี้รออยู่ Okay, what you want me to do? Oh, I need the basket. I go get basket. จักรยานพร้อมแล้วนะคะ
Yeah, I'm ready.
โอเค ไปค่ะทุกคน ไปปั่นจักรยานดูแถวๆนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตามนี้มาค่ะ ที่นี่เป็น park ใหญ่มากนะคะ เป็น park ของ town เอ่อหรือว่า county ที่นี่นะ ใหญ่มากๆค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเป็น section หนึ่งเท่านั้น ฝั่งนี้ติดซาวนะคะ ที่นี่ตกปลาได้นะคะทุกคน คนตกปลาเยอะแยะเลย คุณร็อกกี้ปั่นจักรยานไปเช็คฝั่งโน้นนะคะ คนเยอะมากนะฝั่งโน้น เห็นไหมคะ นี่รออยู่ตรงนี้แหละ
They made this bed for me to take the shit.
นี่เป็นฝั่ง beach แล้วนะคะ อืม
Yeah.
Let's go ride the bike on the beach.
I don't know if we can ride on this part of the beach.
Yeah? They're not allowed to do it? It's beautiful though.
You wanna go to the beach?
Yeah, we're gonna go on the beach.
Okay, right behind you. เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานตรงหาดกันเลยนะคะ ไปแล้วก็พ่อใหญ่ร็อก โอ้ตอนนี้เราปั่นจักรยานอยู่ที่หาด Isla Blanca ที่นี่ติดอยู่กับอ่าวเม็กซิโกนะคะทุกคนอยู่ฝั่งทางด้านใต้ของรัฐ Texas เลยค่ะแบบติดติดอ่าวเลยนะคะที่นี่ที่นี่ดีอยู่อย่างนะคะ ทุกคนเห็นถังขยะไหมคะเขามีถังขยะให้ทุกห้าสิบเมตร ทุกร้อยเมตรนะคะ จะเห็นเยอะมากค่ะ สถานที่ก็เลยสะอาดสะอ้าน ดูสะอาด ดูสบายหูสบายตานะ
I don't know, maybe it's easier for me to keep going.
I don't know where we going.
I don't know.
Right behind you. ตอนนี้ก็นิดกลับมาถึง อาร์ วี นะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกัน หัวยุ่งเลย ลมพัดนะคะที่ที่หาด Oh my god.
Look good already. Look at that.
Trying to get a tight skin on the
ตอนนี้คุณร็อกแกก็กำลังทำขนมปังแกนะคะ ส่วนนี้ก็จะทำอาหารเที่ยงนะคะ วันนี้นิดจะทำผัดฉ่าปลานะคะ เครื่องปรุงของนิดพร้อมแล้วนะ นี่ปลา ผัดฉ่าปลานิดขาดอยู่อย่างเดียวคือไอไอ เคลือ พริกไทยนะคะ พริกไทยสดนิดไม่มีนะคะ อันนี้ขิงนิด แช่เย็นนะคะ ก็เลยดูเป็นแบบเปียกๆนะ น้ำมันนิดใช้แต่น้ำมัน มะกอกนะคะ
I'm gonna go for a little ride.
What?
I need to go for a little ride.
โอเค นิดใช้แต่น้ำมันมะกอกนะคะ นิดเลิกใช้น้ำมันพืชไปนานแล้วนะคะ ตั้งแต่นิดรู้ว่านิดเป็นมะเร็งนะคะ นี่ก็เลยกินแบบสุขภาพนิดนึงนะ น้ำมันมะกอก ใช้ผัดพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วก็นิดใส่เนื้อปลาลงนะ ผัดเนื้อผัดเนื้อปลาให้สุกนะคะ โอ้กลิ่นแรงมากค่ะทุกคนกลิ่นมาก แล้วก็นิดใส่กระชายลงไปนะคะ <coughs> โอ้กลิ่นแรงมาก น้ำมันหอยนะคะ นิดจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่าน้ำปลามันค่อนข้างกลิ่นแรงนะคะสำหรับคุณล็อกกี้ นี่ก็จะใช้แค่น้ำมันหอยอย่างเดียว ก็ใส่ bell peppers แล้วก็ ต้นหอมนะคะ นี้ก็ผัดให้สุกนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกแล้วก็อันสุดท้ายเลยใบโหระพานะคะ แล้วก็ผัด ก็ปิดไฟเลยนะ ไม่รู้จะเป็นผัดฉ่าหรือเปล่านะ มันมันมันขาดไอ้พริกไทยสดไปนะ <coughs> ไม่รู้รสชาติคงจะเป็นกะเพรามากกว่านะ
Last time it was much easier. I don't know what's going on with this dough.
Come on, it's ready. I don't care if you open it anymore. No, it needs needs more time.
Okay, not ready, huh?
Ten minutes maybe. I'm gonna go with eight.
Ready?
I need to put this down somewhere.
เช้านี้หมอกลงหนามากค่ะ My God. ตอนนี้คุณร็อกแกกำลังเตรียมตัวจะล้างรถนะคะ ที่นี่เขาให้ล้างรถได้ได้นะทุกคนปกติที่ State Park หรือว่า National Park เขาไม่ให้ล้างรถนะ ที่นี่เขาให้ล้างรถได้ คุณร็อกกำลังเตรียมของอยู่ข้างนอกนะ โน่นนะคะ อุปกรณ์ล้างรถแก พนักงานล้างรถของเรานะคะ Hun, you missed the spot. <laughs> You missed the spot. I'm serious.
Where?
Just kidding.
Come over here and fill this bucket.
นานมากแล้วนะคะ ที่พวกเราไม่ได้ล้างรถสองเดือนสามเดือนได้นะ เย็นมากค่ะ วันนี้คุณร็อกเลยจัดนะคะ You already got half finished. Keep going.
More than half.
ตอนนี้นิดมารอถ่ายรูป sunset อยู่นะคะ มีคนรอเยอะ อยู่นะคะ เมื่อวานสวยมากค่ะ วันนี้ก็เลยกลับมาใหม่นะคะ จิตใจ